เคยไหม อยู่ดีๆ ก็รู้สึกชาแขนหรือขาโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการแบบนี้อาจเป็นสัญญาณของโรคเบาหวาน วันนี้เรามีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ศิระ ก่อไพศาล สาขาวิชาโรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึม ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล มาให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับอาการนี้กันครับ
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเป็นโรคเบาหวานเนี่ยแต่ทำไมถึงมีอาการชาที่แขนที่ขาได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับว่าโรคเบาหวานเนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับอาการชาแขนชาขาครับ อืมจริงๆถ้าเกิดจะให้อธิบายยาวเลยนะต้องเข้าใจก่อนว่าโรคเบาหวานคืออะไรเนาะโรคเบาหวานก็คือภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงน้ำตาลมันก่อให้เกิดภาวะอักเสบหรือว่าการเสื่อมสภาพของอวัยวะทั่วร่างกายเลยครับอ่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตเบาหวานทำให้เป็นโรคหัวใจเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแต่อย่าลืมว่าเส้นประสาทที่แบบอยู่ทั่วร่างกายของเราเนี่ยครับก็โดนผลกระทบจากโรคเบาหวานที่น้ำตาลสูงเหมือนกันตัวเส้นประสาทเนี่ยก็จะเกิดภาวะเสื่อมสภาพหรือเราเรียกว่าโรคเส้นประสาทจากเบาหวานนั่นเองครับภาษาอังกฤษคือ diabetic neuropathy ครับผม ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เป็นเบาหวานที่คุมน้ำตาลไม่ดีเส้นประสาทรับความรู้สึกจะเสียไปนะครับอาการที่มาก็คือชาไม่รู้สึกในบางคนอาจจะมีอาการเหมือนมีเข็มจิ้มเข็มตำเล็กๆๆยิบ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 คนกลุ่มนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดก็คือว่าเขาเป็นแผลเวอะหวะเขาไม่รู้ตัวเลยเป็นโรคเบาหวานเป็นแผลที่เท้าเป็นโรคติดเชื้อที่เท้าแล้วถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาให้ทันท่วงทีเนี่ยก็อาจต้องเป็นเบาหวานที่ต้องตัดขานั่นเองที่เขาพูดว่าเป็นเบาหวานหวานตัดขาก็เพราะอย่างนี้แหละครับ ถ้ามีอาการอย่างนี้ควรทำยังไงจริงๆข้อแรกเลยก็ต้องแก้ที่สาเหตุครับในเมื่อโรคเส้นประสาทจากเบาหวานเกิดจากการที่เป็นเบาหวานและควบคุมน้ำตาลไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ควรต้องควบคุมโรคเบาหวานให้อยู่ในเกณฑ์นะครับโดยปกติคุณหมอก็จะเจาะน้ำตาลสะสมเป็นค่าเฉลี่ยน้ำตาลภายในสามเดือนโดยทั่วไปเราไม่อยากให้เกินเลขเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเป้าหมายก็มีโอกาสลดอัตราการเกิดโรคเส้นประสาทจากเบาหวานได้และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะครับใครใส่รองเท้าแล้วแบบมีตาปลาเกิดขึ้นมีรองเท้ากัดมีแผลอันนี้ต้องเปลี่ยนเลยมีโอกาสทำให้เกิดแผลเกิดที่เท้าได้ง่ายขึ้นวันหลักๆก็จะเป็นควบคุมน้ำตาลให้ดีนะครับแล้วก็หมั่นตรวจเช็คบริเวณปลายเท้าหรือปลายมือของเราแล้วก็ปรับชีวิตประจำวันโดยเฉพาะรองเท้าให้เหมาะสมครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับหรือว่ามีญาติมีพี่น้องเป็นโรคเบาหวานนะครับผมแนะนำว่าควรจะต้องหมั่นตรวจเช็คอาการให้ดีนะครับถ้าใครมีอาการชาปลายมือปลายเท้าอาจจะเป็นสัญญาณว่าน้ำตาลของเราสูงแล้ววิธีการดูแลตัวเองต้องควบคุมน้ำตาลให้ดีแล้วก็ตรวจเช็คเท้าตรวจเช็ครองเท้าของเราให้เหมาะสมนะครับ